私は Senomolix です。
สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่ผมอีกแล้วนะครับผม Senomolix หรือจะเรียกว่านาโมก็ได้นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะเราอยู่กับรายการ How to นั่นเองครับผมซึ่ง How to part นี้จะต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะเนื่องจากว่า part ที่แล้วเนี่ยเราเอ่ออะไรนะ เราทำเป็นอันนี้ไปแล้วนะฮะทำเป็นรูปภาพแบบสั่นๆใช่ไหมรอบนี้ผมจะมาสอนทำแบบวิดีโอบ้างนะฮะซึ่งวิดีโอเอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะเพียงแค่มันอาจจะมีขั้นตอนแบบ เยอะนิดนึง หรือเปล่าไม่รู้มันก็เอาจริงมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกนะฮะ
แต่ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาในคลิปต่อนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง Senomolix และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะฮะ ซึ่งถ้าทุกคนกดกันแล้วเชิญรับชมเนื้อหาต่อได้เลยครับผม
โอเคนะฮะก่อนอื่นเลยครับผมเอ่อในการที่เขาเรียกว่าอะไรนะในการที่เราจะทำก็คือเราต้องมีโปรเจกต์ก่อนนะฮะ import ภาพเข้ามา import อะไรเข้ามาสร้างไทม์ไลน์แล้วก็เนี่ยทำโปรเจกต์ไปนะฮะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าผมไปเอามาจากใน YouTube นะฮะนี่ อันนี้คือวิดีโอที่ยังไม่ได้ถูกดัดแปลงหรือว่าอะไรนะฮะ โอเคครับผม <laughs> นี่คือวิดีโอที่ยังไม่ได้ถูกดัดแปลงหรือว่าอะไรนะฮะวิธีครับผมคือการที่จะทำให้เอ่อวิดีโอมันขยับแบบสั่นๆอ่ะคือมันจะมีอยู่สองอย่างครับผมถ้าจะทำก็คือทำให้น่ะเป็นรูปแบบนี้แหละปกติแต่ว่า เป็นแบบไม่ได้เขย่าหรือว่าอะไรนะฮะแต่ว่าคือให้มันให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะให้ อะไรแบบพวกตัวอักษรอ่ะอ่าเช่นสมมุติเราพิมพ์ไปห้าห้าห้าอะไรพวกเนี้ยนะฮะแล้วจะแบบให้มันเขย่าเขย่าอ่ะอันนั้นทำยังไงคืออันนั้นเอาจริงควรสอนตั้งแต่คลิปที่แล้วนะแต่คลิปที่แล้วผมลืมไง <laughs> เลยมาสอนคลิปนี้เลยนะฮะแล้วก็จะทำให้จอมันโยกเลยเนี่ยทำยังไงนะฮะอ่ามาอย่างแรกก่อนเลยครับผมอย่างแรกก่อนเลยเราต้องอ่าหาดูก่อนนะฮะช็อตที่อ่าสมมุติ เราจะเอาช็อตที่ว่ามีเสียงหัวเราะอยู่นะฮะซึ่งอันนี้ก็ <laughs> อันนี้มีเสียงหัวเราะอยู่แล้วนะฮะทั้งคลิปครับผมผมไม่ต้องเลือกอะไรเยอะเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมปรับ เอาเสียงขึ้นหน่อยนิดนึงโอเค โอเคประมาณนี้นะฮะเสียงชัดๆครับผมอ่ะเอาสัก ประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคสั้นๆนะผมทีนี้ผมทำเหมือนวิดีโอที่แล้วเลยนะฮะก็คือเริ่มต้นมาครับผมเริ่มต้นคือเราต้องตัดก่อนนะเราต้องตัดก่อนนะฮะเริ่มต้นนะผมเอ่อให้เรากดไปที่กดไหนนะอ่าโอเคครับผมซูมนะฮะ ซูมก่อนนะผมซูม ซูมเนี่ยถ้าเป็นวิดีโอถ้ารูปภาพเนี่ย part ที่แล้วผมแนะนำว่าเป็นเอ่อร้อยร้อยห้าถึงร้อยสิบห้าใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยแนะนำเป็นร้อยห้าถึงร้อย เอ่อยี่สิบนะฮะประมาณนั้นจะดีนะฮะแต่ว่าเอาจริงก็ร้อยสิบห้าเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะเพียงแค่ร้อยยี่สิบก็ซูมเผื่อนิดนึงนะฮะของผมเอาเป็น เนี่ยถ้าร้อยยี่สิบมันจะซูมใกล้ไปนะฮะแต่ว่าก็ก็ก็ไม่เป็นไรหรอก โอเคครับผมอย่างต่อมา <coughs> อย่างต่อมานะฮะ ไปที่เฟรมแรกของคลิปครับผม หลังจากนั้นกดนี่จุดเดิมเลยนะฮะ จุดเดิมครับผม นาฬิกาตรงคำว่า rotation นะฮะ แล้วก็มันจะขึ้น keyframe ขึ้นมานะฮะ ให้เราเหมือนเดิมครับผม อ่ะสมมติผมใส่องศาไปสิบองศาก่อน อ่ะ อันนี้ยังติดขอบดำอยู่นะฮะ ต้องลดมาเป็นเจ็ด เออเจ็ดก็ยังติดขอบดำอยู่นะฮะ เห็นไหม ถ้าอยู่ตรงเนี้ยใครแบบ ถ้าไม่สังเกตดีๆ มันก็อาจจะมองไม่เห็นหรอกนะฮะ แต่ต้องซูมครับผม นี่เห็นไหม มันจะมีขอบดำๆติดอยู่ตามมุมนะฮะ ก็คือถ้าไม่เห็นขอบดำๆเลยนะ ผมก็เอาเป็นหกแล้วกัน หก อ่า หกขอบดำๆไม่มีแล้วนะฮะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับผม ขยับออกมาสองเฟรมนะฮะ โดยการ เอ่อ กดลูกศรที่ชี้ไปทางขวานะฮะ สองครั้งครับผม หนึ่ง สอง อ่า นี่ ทีนี้กด keyframe อีกรอบ หรือเราจะมาแก้ตรงนี้เลยก็ได้นะฮะ แต่แนะนำกด keyframe ก่อนดีกว่านะฮะ นี่เพื่อความชัวร์ครับผม หลังจากนั้นเหมือนเดิมครับผม เขียนตรงนี้ตอนแรก อ่ะ สมมติตอนแรก keyframe แรกผมเขียนหก keyframe ที่สองผมต้องเขียนลบหกครับผม ก็คือทิศทาง เอ่อ มุมองศาตรงตรงกันข้ามนะฮะ โอเค นี่พอได้แบบนี้แล้วเราก็เว้นวรรคไปอีกครับผม เว้น เออ ไม่ใช่เว้นวรรค <laughs> ไปข้างหน้าอีกสองเฟรมนะฮะ หนึ่ง สอง ใช่ไหมนะ เอากดผิด หนึ่ง สอง นะฮะ เมื่อกี้ผมกดเลขศูนย์ add keyframe ไปนะฮะ แล้วก็นี่เปลี่ยนตรงนี้เป็นหกนะฮะ นี่พอได้สามตัวแบบนี้แล้วนะฮะ ก็ให้เราปึ๊บขยับ เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขยับไอ้ตัวนี้นะฮะ นี่นี่นี่ ตัวเส้นตัวนี้ของเราเนี่ย ออกมาข้างนอกก่อนนะฮะ แล้วเราก็ลากคุมครับผมลากคุม จากนั้นกด Ctrl C นะฮะ Ctrl C เสร็จ ขยับให้มาดูตรง keyframe ตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันจะมีลูกศร มันจะมีลูกศรตรงนี้อยู่ใช่ไหมฮะ ลูกศรย้อนกลับผมก็กดหนึ่งทีนะฮะ แค่หนึ่งทีนะฮะ นี่ มันก็จะมาที่ keyframe ตัวสุดท้ายครับผม แล้วเราก็กด Ctrl V เลยนะฮะ นี่มันก็จะก๊อปวางให้แล้วครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆครับผม นี่ คุม Ctrl C Ctrl C เลื่อนไปข้างหน้ากดย้อนกลับหนึ่งครั้ง แล้วก็ Ctrl V ครับผม อ่ะ คุมอีกรอบนะฮะ Ctrl C แล้วก็ไปข้างหน้ากดย้อนกลับหนึ่งครั้ง Ctrl V ครับผม แล้วก็นี่ไปเรื่อยๆครับผม Ctrl C แล้วก็ไปข้างหน้าย้อนกลับหนึ่งครั้ง แล้วก็ Ctrl V นะฮะ อ่ะ สมมติ อ่ะ ผมได้ อยากได้แค่นี้มันพอใจแล้วนะฮะ คือเอาจริงมันสามารถไปแบบ คือทำต่อได้นะ ทำเผื่อต่อได้นะฮะ แต่ว่าผมเอาแค่นี้พอนะฮะ มันก็จะเป็น นี่นี่นี่นะฮะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า อารมณ์ประมาณนั้นครับผม อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ผมว่า <laughs> มันดูไม่ค่อยจะเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่เลย ผมขอเอาอีกรอบแล้วกัน โอเค อ่ะ อันนี้สุดแล้วปุ๊บ Ctrl C ไปเรียบร้อยผม นี่ ทีนี้มันก็จะเป็นแบบผลลัพธ์ที่ออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม โอเคนะฮะ อันนี้คือเราอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือเราเอ่อ แบบจะทำให้จอมันสั่นเฉยๆนะฮะ นี่นี่นี่แบบนี้แบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็สมมุติ สมมุติถ้าอยากใส่อะไรเพิ่มนะฮะ ก็เดี๋ยว สมมุติในหน้าจอนี้ถ้าเราอยากใส่อะไรเพิ่มนะฮะ ก็คือเราห้ามใส่ที่วิดีโอนะฮะ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับผม เนี่ย ตรงเอ่อที่ว่ามันมีวิดีโอของเราอยู่นะฮะ ให้ไปข้างล่างแล้วหาคำว่า นี่ครับผม new item นะฮะ ของผมมันจะหลบมุมนิดนึง นี่กดที่ new item แล้วก็ adjustment layer ครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะฮะ ก็เอาตามค่าเริ่มต้นครับผม นี่ มันจะได้แบบนี้มาแล้ว เมื่อกี้ผมทำไว้หนึ่งอันแล้วฮะ มันจะได้แบบนี้มาแล้ว แล้วเราก็ปึ๊บลากมาแล้วเอามาวางครับผม ตรงข้างบนนะฮะ ข้างบนของคลิปเรานะฮะ แล้วก็ปรับ นี่ ปรับให้มันเข้าหน่อย อ่า โอเค มันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผม หลังจากนั้น อ่ะ สมมติผมอยากใส่เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างแบบขยี้หน้าของ เอ่อ สิงโตหน่อยนะฮะ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับผม เอ่อ สมมติใครอยากใส่เอฟเฟกต์ก็มาที่เอฟเฟกต์ครับผม ของผมจะใส่เอฟเฟกต์นะฮะ เดี๋ยวเราต้องใส่ เออ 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 มันชื่อเอฟเฟกต์อะไรนะ จำไม่ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยว sphere อ่า ใช่ใช่ใช่ โอเคครับผม แล้วก็ นี่ สมมติผมอยากใส่เอฟเฟกต์ sphere light นะฮะ คือเราจะลากมาใส่ตรงนี้ไม่ได้นะ นี่ เราจะลากมาใส่ตรงวิดีโอตัวสีฟ้าแบบนี้ไม่ได้นะฮะ ให้เรา ให้เราไปใส่ตรง adjustment layer หรือว่าตัวที่เป็นสีม่วงๆข้างบนเนี่ยนะฮะ ปึ๊บใส่ไปแบบนี้ครับผม อ่า แล้วก็ทีนี้เราก็ตกแต่ง เอฟเฟกต์ของเราได้ตามต้องการเลยนะฮะ นี่ ปึ๊บ อ่า สมมติเอาสักประมาณนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ ขยับหน่อย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า โอเคครับผม อ่า แล้วก็สิ่งที่ออกมามันจะเป็นแบบนี้ครับผม เมื่อกี้ผมใส่เป็นเอฟเฟกต์ sphere light ไปนะฮะ ก็คือเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์หน้ากลมนะฮะ เอาจริงมันสามารถขยายให้มันใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ นี่นี่นี่ ปึ๊บมาที่ตัว adjustment layer นะฮะ แล้วก็เนี่ย เนี่ย สามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะฮะ คือที่เราห้ามใส่ ที่ตัวเนี่ย ที่เราห้ามใส่ที่ตัววิดีโอเลย เราต้องมาสร้าง adjustment layer ก่อนเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะฮะ เนื่องจากว่า คือผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ว่าเผื่อก่อนนะฮะ คือทำเผื่อไว้เลยครับผม เพราะถ้าเราเผลอใส่ตรงวิดีโอมันอาจจะไปทำให้ไอตัว keyframe ของเราตรงนี้มีปัญหาได้นะฮะ ก็เอาแบบเนี่ยแบ่ง adjustment layer มาแล้วก็ใส่แบบนี้ดีกว่านะฮะ ผม แต่ว่ามันจะมีอีกสิ่งหนึ่งครับผม ก็คือไม่ได้จะอันนี้นะฮะ ไม่ได้จะสั่นวิดีโอ แต่ว่าจะทำให้มันแบบสั่นเหมือน ให้ตัวหนังสือมันแบบ ดุกดิกดุกดิก ก็คือ ทำเหมือนปกติเลยนะฮะอ่ะสมมุติผมอยากใส่ห้าห้าห้าเออห้าห้าห้าอ่ะนี่เราก็เขียนปกติเลยนะฮะ โอเคนะฮะ หลังจากที่เรา set up ตัวตัวหนังสือของเราเสร็จแล้วเนี่ยคือเอาจริงมันไม่ได้จะใช้แต่ตัวหนังสืออย่างเดียวนะฮะ แต่มันสามารถใช้กับอย่างอื่นได้ผมมา คือทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำแบบนี้ไปแล้วนะฮะ ให้เรากดที่ตัวนี่ครับผมตัวม่วงๆนะฮะที่เป็นตัวหนังสือของเรา นี่ มันจะขึ้นมาตรง Effect Control นะฮะ ขึ้นมาตรง Effect Control ครับผมก็ให้เราไปที่เดิมเลยนะฮะ นั่นก็คือ Rotation ครับผม ไอตัวหนังสือพวกหน้าที่ว่ามันสามารถเนี่ยกดเลื่อนลงเลื่อนขึ้นอะไรพวกนี้ได้อย่าไปยุ่งกับมันนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะฮะ มาที่ตัวนี่ครับผมนี่ ตัวข้างล่างเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปกดเปิดไว้เนี่ยไอตัว text พวกนี้มันก็จะยังไม่เปิดนะฮะ ก็คือไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ ให้เรามาที่ข้างล่างครับผมข้างล่างนะฮะ มันจะมีนี่อยู่ นี่คำว่า rotation นะฮะ ก็เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผม ผมต้องลองดูก่อน อ๋อ อันนี้มันได้แค่ตัวเดียวเหรอ อ๋อ โอเค โอเค ปึ๊บ reset อ่า โอเค เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ โอเค ทีนี้ เอาใหม่ครับผม ไอตัวนี้ อ๋อ ผมไปกด <laughs> อ๋อ ไปกดเปิดเทคไว้อยู่ เห็นไหม ผมบอกแล้ว ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเราไปกดเปิดไว้อยู่ มันจะ อืม ครับผม rotation อ่า นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ก็คือ สมมติถ้าเรายังไม่ได้ไปเปิดไว้นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ ก็จะไม่มีอะไรเลยนะฮะ เวลา นี่ ไปคลิก เนี่ย มันก็จะไม่เปิดอยู่นะฮะ ให้เราเลื่อนมาตรงข้างล่างครับผม ไอ้คำว่าวิดีโอเนี่ย เลื่อนมาข้างล่างนะฮะ แล้วก็เลื่อนไปที่เฟรมแรกของนี่ เราสามารถเลื่อนไปให้มันสุดได้เลยนะฮะ นี่ เลื่อนไปที่เฟรมแรกของแรกของตัวหนังสือนะฮะ แล้วก็ อ่ะ ตั้ง ตั้งให้มันเป็นค่าเริ่มต้นคือศูนย์ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นกดที่ตัวนาฬิกาตรง rotation นะผม นี่ rotation นะฮะ หลังจากนั้นอยากได้มุมเท่าไหร่เอาเลยนะฮะ จัดเลย เพราะว่าคือไอ้ตรงนี้เนี่ยมันมันมันไม่มีขอบดำอะไรติดอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นอยากได้เท่าไหร่เอาเลยนะฮะ ซึ่งของผมเอาเป็นสององศาก่อนแล้วกัน อ่าสององศาก็จะประมาณนี้นะฮะ แต่มันจะขยับไม่มากครับผม ที่แนะนำเนี่ย แนะนำว่าถ้าเกิดจะทำเป็นตัวหนังสือขยับแบบนี้นะ จะทำเป็นแบบนี้ก็คือผมแนะนำเป็นเจ็ดองศานะฮะ นี่มันจะดูเป็นธรรมชาติหน่อยนะฮะ เหมือนเดิมครับผม ขยับออกมาสองเฟรมนะฮะสองเฟรม อ่า แล้วก็กดเพิ่ม keyframe ไป ลบเจ็ดนะฮะ ตัวข้างหน้าเราตัวแรกใส่อะไรไว้ ก็คือให้ใส่ตัวตรงข้ามนะฮะ เช่นเราใส่เจ็ดตัวแรกก็คือให้ใส่ตัวถัดมาว่าลบเจ็ด แล้วก็ตัวถัดไปอีกว่าเจ็ดครับผม ก็คือสลับสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าถ้าตัวข้างหน้าเราเนี่ยใส่เป็นลบเจ็ด ตัวต่อไปก็ต้องใส่เจ็ด แล้วตัวต่อไปก็ต้องใส่ลบเจ็ดนะฮะ อ่า สลับกันไปนะฮะ อ่า สมมติปึ๊บ อ่า นี่แบบนี้นะฮะ ขยับไปอีกสองเฟรมครับผม สองเฟรม อ่า แล้วก็กดเป็นเจ็ดครับผม อ่า ประมาณนี้นะฮะ ให้ได้สาม keyframe ครับผม พอได้สาม keyframe แล้วลากคุมนะฮะ ลากคุม Ctrl C แล้วก็เอ่อกดตรงลูกศรย้อนกลับปึ๊บ Ctrl V นะฮะ อ่า ปึ๊บ คลุม Ctrl C แล้วก็ย้อนกลับ Ctrl V ปึ๊บ คลุม Ctrl C แล้วก็ไปที่ keyframe สุดท้ายปึ๊บ ย้อนกลับ Ctrl V แล้วก็ปึ๊บ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆปึ๊บ ย้อนกลับ Ctrl V อ่า ปึ๊บ Ctrl C อ่า แล้วก็ไป keyframe สุดท้าย Ctrl V อ่า นี่เห็นไหมพอมันสุดได้แบบนี้แล้วนะฮะ เราก็ออกมาดูผลลัพธ์ครับผม นี่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่ตัวแรกที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้เลยนะฮะ นี่ อันนี้ อันนี้ตัวโยกจอนะฮะ โยกจอเฉยๆ อ่า แล้วก็แบบที่สองนะฮะ ก็คือทำเทคให้มันแบบ ดุกดิกดุกดิก นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แต่มันก็จะแบบ คือถ้าทำแบบทีละสองเฟรมสองเฟรมเนี่ย มันก็อาจจะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันจะเร็วไปนิดนึงนะฮะ ถ้าดูในจอ display เนี่ยเห็นไหม แต่จริงๆคือมันควรอันนี้นะ มัน <laughs> มันควรทำแบบเอาคู่กันอะ ให้แบบจอข้างล่างโยกข้างบนก็เป็นเนี่ยเทคเนี่ย <laughs> อ่า แล้วก็สมมติผมอยากใส่เอ่อหน้ากลมอีก อ่า หน้ากลมผมก็อันนี้ เอ่อ สร้าง adjustment layer หรือจะใช้ตัวที่ว่าเราสร้างมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้นะฮะ นี่ เอามาใส่ไว้ข้างบนนะฮะ ไม่ใช่ต่อกันนะผม เอาไว้ข้างบนนะ แล้วก็ไปเหมือนเดิมครับผม เอฟเฟกต์นะฮะ ลาก Spherize มา อย่าลากใส่ตรง text นะฮะ ให้ลากใส่ตรง adjustment layer ก็คืออันที่อยู่ข้างบนนะฮะ นี่ พอใส่ปั๊บ ทีนี้มันจะเป็น adjustment layer ใช่ไหม เราก็ปึ๊บขยายนะฮะ ขยายปึ๊บ อ่า ขยายมาประมาณนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็ปึ๊บเอาไว้นี่ อ่า ลงมาหน่อยนะฮะ อ่า ผลลัพธ์ครับผม ผลลัพธ์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ <laughs> คือมัน คือที่ผมตัดต่อไม่ได้ตลกหรืออะไรหรอกนะ แต่ว่าคือ <laughs> เห็นคลิปแล้วทนไม่ไหว <laughs> โดยเฉพาะช็อตนี้นะ โอ้โห สงสัยใส่ผิดที่ไปหน่อยนะฮะ ใส่ผิดที่ แต่จริงๆอ่ะมันมีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งอ่ะ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่ว่าผมอยากใส่มากเลย <laughs> เป็นเอฟเฟกต์แบบเบี้ยวๆหน่อยอ่ะ เออ เอาไงดี งั้น เป็นเอฟเฟกต์แบบเบี้ยวๆหน่อยอ่ะ ผมอยากใส่ตัวนั้นมากกว่านะ แต่ว่าหาไม่เจอนะฮะ จำชื่อไม่ได้ ผมต้องหาก่อน งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วนะฮะ เอ่อ ชื่อเอฟเฟกต์ที่ผมจะใช้เนี่ยมันชื่อว่า เอ่อ Twirl นี่ ปึ๊บ พิมพ์ไป ปึ๊บ อ่ะ นี่เจอแล้วนะฮะ Twirl ก็ผมเอาตัวนี้ แล้วก็ลากใส่ ลากใส่อย่าลากใส่วิดีโอเหมือนเดิมนะฮะ ให้ลากใส่ adjustment layer ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปปิดไอตัว Spherize กัน ปึ๊บ ตั้งเป็นศูนย์ โอเค นะฮะ ทีนี้ มา key keyframe แรก เอ้ยไม่ใช่ keyframe แรก เฟรมแรก แล้วก็ travel ปุ๊บ นี่ แบบนี้ อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ใส่ควบคู่กันนะฮะ radius เออเออเดี๋ยว ปึ๊บ อ่า แล้วก็ center โอเคครับผม พอเราเอามาใส่แบบรวมกันทั้งหมดนะฮะ ผลลัพธ์มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผม ก็จะอารมณ์ประมาณนั้นแหละฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอันนี้แล้วกัน ลองให้ดูเป็น เอ่อ วิดีโอ อันนี้นะฮะ เป็นวิดีโอ นี่ เป็นรวม เป็นวิดีโอยาวๆเลยฮะ ก่อนปิดคลิปครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็น อันนี้เขา พอดีคลิปผมไปเอามาจาก YouTube นะฮะ ไปโหลดมาจาก YouTube ผม นี่ ก็จะมีเป็น intro intro ไม่เป็นไรนะฮะ โอเค ผมมามามา นี่ ก่อนปิดคลิปนะฮะ ก่อนปิด ก่อนปิดคลิป เอ้ย ลืมไปต้องใส่ keyframe เพิ่มนี่ นี่ ต้องใส่ keyframe เพิ่มนะฮะ
ลงมาลงมาลงมาโอเค แล้วก็ Control C ไปเฟรมแรก Control V อ่าปึ๊บทีนี้ Control Control C มาตรงนี้อ่าพวกนี้ delete ก่อน delete delete เคลียร์เคลียร์ปึ๊บมาที่ keyframe นี้ปึ๊บ Control C ปึ๊บย้อนกลับ Control V ปึ๊บ Control C
อ่า โอเคครับผม ใส่ keyframe เสร็จแล้วนะฮะ ถ้ารวมทั้งหมดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนี้เป็นปิดคลิปแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน
Yeah.